สวัสดีครับ วันนี้ ซี แอล ซี จะมาพูดถึงเรื่องมัลติมิเตอร์ ซึ่งสามารถแบ่งประเภทของเครื่องมือออกได้เป็น สอง ประเภท ทั้งแบบดิจิตอลตั้งแต่ สามถึงแปด ดิจิต และแบบอนาล็อก ในที่นี้จะขอพูดถึงการทำงานและการสอบเทียบเครื่องมือประเภทดิจิตอลมัลติมิเตอร์ครับ สำหรับเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์ที่หลายคนอาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามิเตอร์สำหรับวัดพารามิเตอร์ไฟฟ้านั้น เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าทางไฟฟ้าได้ในหลายฟังก์ชันครับ เช่น ใช้วัดค่าแรงดันไฟฟ้าของกระแสตรง วี ดี ซี หรือกระแสสลับ วี เอ ซี ที่มีหน่วยวัดเป็นโวลต์ ว่ามีแรงดันไฟหรือไม่ หากมีแรงดันไฟมีเท่าไหร่ เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งาน ในกรณีที่ค่าแรงดันไฟสูงหรือต่ำเกินไปครับ ใช้สำหรับวัดค่าความต้านทานหรือโอห์ม เพื่อตรวจสอบสายไฟว่ามีการขาดหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชำรุดหรือไม่ หรือใช้เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดไฟดูด ซึ่งเราสามารถวัดได้จากความต้านทานของฉนวนไฟฟ้าเป็นต้น ใช้สำหรับวัดค่าความถี่ Frequency มีหน่วยวัดเป็นเฮิรตซ์ เพื่อวัดความสม่ำเสมอของความถี่ไฟฟ้า ใช้สำหรับวัดค่าประจุไฟฟ้า Capacitance หรือค่าความจุไฟฟ้า มีหน่วยเป็นฟารัด ที่มักมีการใช้ในงานประเภทการซ่อมบำรุง สำหรับการวัดค่า C ในวงจรไฟฟ้านั้น ใช้เพื่อตรวจสอบว่า Capacitance เป็นไปตามสเปคหรือไม่ ใช้สำหรับวัดค่ากระแสไฟฟ้า วัดไฟฟ้ากระแสตรง ไอ ดี ซี หรือกระแสสลับ ไอ เอ ซี มีหน่วยวัดเป็นแอมป์ เป็นต้นครับ หลักการทำงานของเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์นี้ จะทำงานจากการรับสัญญาณภายนอก จากนั้นทำการประมวลผลด้วยวงจรภายใน แล้วจึงแสดงผลเป็นค่าที่วัดได้บนจอดิสเพลย์ครับ หลายท่านอาจสงสัยว่า ทำไมเราจึงต้องสอบเทียบเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์ หากไม่สอบเทียบจะมีผลอย่างไร ค่าสัญญาณที่สูงเกินไป อาจทำให้วงจรอุปกรณ์ที่ใช้เสียหาย หรืออาจเกิดอันตรายกับผู้ใช้งานได้ ดังนั้นเราจึงต้องมั่นใจได้ว่าค่าที่อ่านจากเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์มีความถูกต้องเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งในวันนี้เราขอยกตัวอย่างเครื่องมือวัดแบรนด์ฟลุกรุ่น หนึ่งแปดเจ็ด ที่มีข้อดีคือให้ค่าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และมีความทนทานสูง การใช้งานง่ายมาสาธิตกันครับ การสอบเทียบของ Fluke หนึ่งแปดเจ็ด นี้ เราจะทำการสอบเทียบโดยวิธี Direct คือการป้อนสัญญาณโดยตรง ซึ่งใช้ Multi Product Calibrator เป็นเครื่องมือ Standard ครับ ขั้นตอนแรกทำการเปิดเครื่องเพื่อเลือกฟังก์ชันที่ต้องการสอบเทียบ จากตัวอย่างนี้จะสอบเทียบฟังก์ชัน ดี ซี Volt จนถึงฟังก์ชัน Temperature ครับ ต่อสายวัดระหว่าง Fluke หนึ่งแปดเจ็ด เข้ากับเครื่องมือ Standard Advanced Multi Product Calibrator โดยต้องระวังการต่อขั้ววัดให้ถูกต้อง จากนั้นเซตค่าที่เครื่องมือ Standard ให้ครอบคลุมฟังก์ชัน และ point ที่ต้องการสอบเทียบ แล้วทำการเริ่มโปรแกรมเพื่อทำการวัดค่า โดยโปรแกรมจะแสดงผลค่าตามช่วงที่มีการตั้งค่าไว้ เมื่อค่าที่วัดได้จากเครื่อง ดิจิตอล มัลติมิเตอร์ มีค่า Stable แล้ว จึงอ่านค่าที่วัดได้เทียบกับค่าที่เครื่องมือ Standard แล้วจึงทำการบันทึก ซึ่งทาง ซี แอล ซี สามารถสอบเทียบฟังก์ชันได้ครบทั้ง ดี ซี Voltage เอ ซี Voltage เอ ซี Current ดี ซี Current Resistance Capacitance Frequency Temperature K-type Thermocouple ครับ ซึ่งเครื่องมือ Standard ที่เราใช้สอบเทียบนี้ มีค่าความถูกต้องแม่นยำสูงถึง แปด part per million ครับ สิ่งหนึ่งที่เราพบว่ามีการใช้งานที่ผิดวิธีอยู่บ่อยครั้งคือ การเสียบสายไม่ถูกกับช่องของพารามิเตอร์ที่ต้องการวัด เช่น ต้องการวัดค่าแรงดันไฟฟ้า แต่เสียบสายเข้าช่องสำหรับวัดค่ากระแสไฟ อาจทำให้เครื่องเกิดปัญหาฟิวส์ขาด ดังนั้นจึงควรต้องเสียบขั้วที่เครื่องมือวัด และอุปกรณ์ที่ต้องการให้ถูกต้องตามฟังก์ชันที่เลือกใช้ โดยสังเกตจากสัญลักษณ์บนตัวเครื่องครับ ข้อควรระวังในการใช้งาน หากท่านต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันการวัด ควรตรวจสอบว่าเสียบสายวัดตรงกับฟังก์ชันที่ต้องการเปลี่ยน เพราะนอกจากจะให้ค่าการวัดที่ไม่ถูกต้องแล้ว อาจทำให้เครื่องมือเสียหายได้ครับ สำหรับการสอบเทียบเครื่อง ดิจิตอล มัลติมิเตอร์ นี้ ทาง ซี แอล ซี แนะนำว่าท่านควรสอบเทียบให้ครบทุกฟังก์ชัน และทุก range ที่เครื่องของท่านสามารถวัดค่าได้ หากท่านใดสนใจส่งเครื่องมือวัดสอบเทียบกับทางบริษัท ซี แอล ซี เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการได้รับบริการ ทางเราจึงขอให้ท่านเตรียมแบตเตอรี่หรืออะแดปเตอร์ที่ต้องใช้ เช็คเครื่องมือและตรวจสอบเครื่องให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานก่อนส่งสอบเทียบครับ